เฮ้ย ทีนี้ก็
มาครับพิธีเปิดงานแข่งเรือ ประจำปี สองห้าหกสาม เริ่มขึ้นแล้วครับ ปีนี้ก็ จัดต้องบอกว่า ตาม ปัญหาโควิดครับก็ไม่ค่อยยิ่งใหญ่เหมือนปีที่ผ่านมาแต่ว่าจัดเพื่อเป็นประเพณีครับ ก็เป็นพิธีเปิดครับ
นะครับท่าน
ขว้างแห
เกียรติหลายๆท่านนะครับผู้บริหารโรงเรียนนะครับท่านผอ.มานพนายโยธีโรงเรียน ชั่วอากาศ นะครับผอ.เอกแก้วชัยราช
อ่า
ครับท่าน โรงเรียนบ้านแพงใหญ่นะครับท่านผอชัยประสิทธิ์มะเลิศแก้ว นะครับท่านผอประจักษ์อมรา
อยู่ในช่วงพิธีเปิดครับตอนนี้ การขว้างแหครับวิถีชีวิตของชาวไทยโยยครับ สายสายไผ่ขว้าง
สุดแทบนะครับ รองจาก เลิงนะครับ พี่น้องชาวไทยนะครับเลิงก็ยุ้ย กับเปียงภาษานี่เหมือนเหมือนกันนะครับ รูปแบบของภาษาพูดจะคล้ายๆกัน
มาแล้วครับ
จากวัดถ้ำมาให้ดำรงธรรม
ปล่อยตัวออกมาแล้วครับคู่เปิดสนาม แข่งเรืออากาศอำนวยครับ นางหงฟ้าครับอยู่ทางซ้ายมือของเราครับ
หน้าผาบริเวณนั้นเรียกว่าผาน้ำโยก ออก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 มา ออกมาแล้วครับคู่เปิดสนามระหว่างนางหงฟ้ากับเดชสุวรรณหนึ่งสามเก้าเดชสุวรรณหนึ่งสามเก้าจากหนองผาใกล้อากาศอำนวยนางหงฟ้าจากวัดดงรัตนารามยังสูสีคู่ขี้ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าใครเป็นใครใครจะเป็น
ดูได้เปรียบก็
ออกมาแล้วแรงเปลี่ยนกฎไม่ใครออกมามา
ทางด้านขวามือครับขวามือของจอ
มามามาแรงกันเลยห่วงยางสาวลิ้นห่วงยางสาวลิ้นเปิดกฎไม่ถึงตัวอยากให้ใครแซงอยากให้ใครแซงแซงเลยแซงเลยแซงได้แซงไปผมแซงอ่าน นางหงฟ้านางหงฟ้าเดชสุวรรณเดชสุวรรณนางหงฟ้าใกล้จะถึงกอยางแล้ว
สูสีครับสูสีสูสี ดูรอฝั่งโน้นเลยครับ โอ้โหสูสีครับ โอ้ยรถหลายได้เลย
เร็วๆเดชสุวรรณเดชสุวรรณนางหงฟ้าว่าไงนางหงฟ้าดูที่หัวเรืออย่ามาดูหัวผมดูหัวเรืออย่างสูสีมุมนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
หงฟ้าเดชสุวรรณเดชสุวรรณหงฟ้าอัดเข้ามาเล่นคู่นี้สูสียังไม่ยอมหงฟ้า เดชสุวรรณเดชสุวรรณเดชสุวรรณ เดชสุวรรณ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 
แล้วก็ รวดเข้าเส้นชัย
โอ้ย
เสียงปรบมือให้กับเรือทั้งสองลำครับ
สูสีครับสูสี
ฟังผลการประกาศอย่างเป็นทางการครับ
ผลการแข่งขันเรือยาวประเภทเรือเยาวชนชิงถ้วยเกียรติยศระหว่างทีมเรือเดชสุวรรณหนึ่งสามเก้ากับทีมเรือนางหงฟ้าผู้ชนะทีมเรือเดชสุวรรณหนึ่งสามเก้า
เดชสุวรรณชนะครับอืม มาครับคู่ที่สองครับ นาคีฤทธิ์ พบกับสุรินทร์ทอง ขวานี่สุรินทร์ทองครับซ้ายนาคีฤทธิ์ครับ โอ้โหดูเรือครับ เรือพุ่งเรือพุ่ง มีแต่เยาวชนครับ เล็กๆเจี๊ยบๆ ไปแล้วครับ คู่นี้ติดไม่ทันครับต้องเป็นคู่หน้าครับ คู่ที่สามครับเยาวชน วัดไตรภูมิกับ วัดศรีพลเมืองครับ วัดไตรภูมิอยู่ทางซ้ายครับ ศรีพลเมืองอยู่ทางขวา คิดว่าน่าจะเป็นวัดไตรภูมิครับโอ้ลอดสะพานไปแล้ว ค่อนข้างจะห่างอยู่ครับ
ออกมาแล้วครับหญิงใหญ่หญิงใหญ่ครับเรือหยกฟ้าอยู่ทางด้านทิศเหนือเทพศรีบุญเรืองจากบ้านนาเมืองอยู่ทางด้านทิศใต้อบตอากาศเป็นผู้ส่งเข้าประกวดใครจะเป็นใครใครจะเป็นใครต้องมาดูคู่นี้เป็นคู่หญิงเปิดสนามครับเรือผู้หญิงผู้หญิงนั้นปกติมีไว้แต่หญิงเรือแต่วันนี้เอาผู้หญิงมาพายเรือต้องดูให้ดีต้องดูให้ดีดูให้ดังนะเสียงมิวสิกมิวสิกขอเสียงดังๆหน่อย เอาเล่นขึ้นเล่นขึ้นเจ้าแม่ เทพศรีบุญเรืองนะครับจากบ้านนาเมือง
ทางขวาอันนี้เทพศรีบุญเรืองครับจากบ้านนาเมือง ทางซ้ายจะเป็น
บ้านเดียวกัน
หยกฟ้าครับจากคุ้มวัดเหนือ อากาศอำนวย
เดียวกับไอพ่นนะครับจักรยานมาครึ่งทางแล้วกำลังจะแลกไปพ้นสะพานมาเพื่อจะมุ่งหน้าเข้าเส้นชัยนะครับ
ปลาซิวปลาสร้อยประกาศไปท่านเกษตรบอกปลาซิวปลาสร้อยปลาไหลปลาซิวปลาสร้อยปลาเล็กปลาน้อยปลาคอปลาตั้งทั้งหลาย
ต้องบอกว่าตัวเรือของ เทพศรีบุญเรืองค่อนข้างจะเสียเปรียบครับตัวเรือค่อนข้างใหญ่
สะพานก็ลอดสะพานเห็นหัวทะเลทะเลออกมาแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่รู้ว่าใครจะเป็นใครตอนนี้มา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 ยิงต่อจากกันเลยยิงต่อจากกันเลยจะจบว่า
มาครับ เรือหญิงใหญ่ ถ้าสูตามสูจิบัตรวันนี้ก็ เป็น คู่ที่ห้าครับ นางพญาหงฟ้าเทพแหลมทองทางซ้ายมือครับ หงสุวดีแปดแปดทางขวา ของวัดอุดมนี่ ใช้เรือเทพพิบูลชัยครับ สูสีครับสูสี สูสีสูสี เอาเว้ย โค้งสวยโค้งสวยครับ ต้องรอดูครับต้องรอดูต้องรอฟังเส้นชัยเลยล่ะนะครับ น่าจะหมดแล้วหมดแล้ว อันนี้เจ้าแม่แก้วผู้หลวงครับจากคุ้มวัดไตรภูมิครับ
ครับ เอาเป็น ขอบคุณการตัดสินครับ
ผลการแข่งขันเรือยาวประเภทหญิงใหญ่ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีระหว่างทีมเรือเจ้าแม่หงสาวดีแปดแปดกับทีมเรือพญาหงส์ฟ้าเทพแหลมทองผู้ชนะทีมเรือเจ้าแม่หงสาวดีแปดแปด
อ๋อครับ
แล้ว หงสาวดีแปดแปดครับผู้ชนะไป เบียดชนะแบบคู่ขี้สูสีครับแพ้ดวงครับแพ้ดวง
มาแล้วครับ คู่ที่หกของวันนี้ครับ เทพรัตนากร กับ เดชสุวรรณหนึ่งสามเก้าครับ เทพรัตนากรครับทางขวามือของจอจากกลุ่มวัดทุ่งครับ ส่วนเดชสุวรรณหนึ่งสามเก้าทางซ้ายมือของจอ จากหนองตาใกล้ รอดูครับรอดู สูสีครับ สูสีสูสี เอาแล้วครับสูสีครับ ตอนนี้ผมยังระบุไม่ได้ว่าลู่เหนือได้เปรียบเยอะไหมลู่เหนือคือลู่ทางทางซ้ายมือครับ ได้เปรียบเยอะหรือเปล่าต้องมาดูกันครับ พรุ่งนี้ถ้าจะไลฟ์สดผมต้องได้ลงไป น่าจะด้านล่างแล้วครับ
ราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีระหว่างทีมเรือเทพรัตนากรกับทีมเรือเดชสุริยะสามเก้าผู้ชนะทีมเรือเทพรัตนากร เทพรัตนากรจากวัดทุ่ง
อย่างร้อยเมตรสุดท้ายเบียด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 เลยเบียดเลยเทพิบูชัยเทพิบูชัยเทพิบูชัยครับ เดชสุวรรณเดชสุวรรณเทพิบูชัยแล้วก็จะ
ชัยหมอล้วนๆเอามาเจอกันนะครับในคู่นี้คู่หยุดโลกใครชนะไปชิงกับทางด้านเจ้าแม่ตะเคียนทองผู้ใดแพ้ก็ไปชิงกับเทพสุรินทร์ทอง
หลัด หลัดอย่างเดียวเลยบ่
เอามาดูกันผ่านมาแล้วครับสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรเดี๋ยวก็จะพะโวพะโวลอดใต้สะพานมา
อันขยับขึ้นมาครับบนเบียดบี้ขยี้ขึ้นมาใครจะเป็นใครใครจะเข้าชิงชนะเลิศเทพรัตนากรจากวัดทุ่งเทพพิบูลชัยจากโรงพยาบาลอากาศอำนวยใครจะเป็นใครใครจะเข้าไปชิงกับเจ้าแม่ตะเคียนทองต้องจับตาดูให้ดีจับตาดูให้ดีความแรงความเร็วความแรงความเร็วของเก๋าในเกมจังหวะการเข้าโค้งใต้สะพานต้องดูครับเป็นจุดแตกหักจุดแตกร้าวกันแต่จุดนี้ใครจะเป็นใครระหว่างเทพรัตนากรกับเทพพิบูลชัยจะหักหักโอ้ไม่จะหักหักกันแน่มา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 
พอแล้วครึ่งลำแล้วปล่อยแล้วครับ
ขยี้ตีขึ้นมาตีขึ้นมาเห็นแล้วเห็นแล้วอาจารย์อารมณ์เห็นแล้วผมว่าผมว่านั่นแต่กันหน้าออกมา
ไม่เอาแล้ว
พอโวพอโวเข้ามานะครับเทพรัตนากรตอนนี้มามาชุดสีเขียวเขียวนำมาแล้ว
ใครจะทำได้พายเล็กพายลุง
มาครับ
อายุมากอายุน้อยไม่เกี่ยวขอให้อยู่ในพิกัดสาม ไม่เกินนี้มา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 อัดแรงขึ้นมาครับเด็กสวนหนึ่งสามเก้ามาจากหนองตะไคร้เปิดไม่ไปเปิดไม่ไป
ชิงที่ห้าครับ
พายแล้วตอนนี้เปิดไปพายไม่อะไรจะเหลือแล้วรอบสุดท้ายกันแล้วก็จะได้พายเป็นพายเล็กเดชสุวรรณเดชสุวรรณเพชรโพนเมืองเพชรภูเมืองขวดน้อยอีสานขวดน้อยอีสานปีหน้าก็จะกลายเป็นขวดใหญ่ปีนี้เป็นขวดน้อยไปก่อนเพชรโพนเมืองจากวัดศรีโพธิ์อาจารย์มวย
โอ้ ขาดเป็นล้ำแล้วว่ะ
ก็บอกยังหน้าดูสูสีคุกกี้ยังมองไม่ออกยังบอกไม่ถูกผมก็ยังมองไม่เห็นไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่รู้ว่าใครเป็นใครใครจะเป็นโมใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นนายอำเภอใครจะเป็นอะไร
เอา เป็นลำแล้วครับ
ต้องมาดูคู่นี้เดชสุวรรณหนึ่งสามเก้าและเพชรโพนเมืองจ้
โอ้ ย
เพชรพลเมืองมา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 เดชสุวรรณสองหนึ่งสามเก้าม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 าคู่นี้นะครับต้องโคจะมาคนในรอบชิงที่ห้าเอาเลยครับเดชสุวรรณหนึ่งสามเก้าปีนเข้ามาเดชสุวรรณหนึ่งสามเก้าปีนเข้ามาหนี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 เอาเลยครับเพชรโพลเมืองเพชรโพลเมืองเดชสุวรรณหนึ่งสามเก้ากำลังคู่ขี้สูสีกันอยู่
า สู้ก็มีโอกาสมีหวังอัดแรงขึ้นมาอย่ายกอย่ายุบอย่าแผ่ครับผมสวัสดีแปดแปดบินบินบินได้บินไปปัดหน่อยปัดหน่อยโชว์ให้ท่านผู้ชมหน่อยเราก็แชมป์เราก็หนึ่งในออกคูเราก็หนึ่งในตองอูไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงมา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 หกสวัสดีแปดแปดแล้วก็จะลอยลำเข้า
ที่สามหญิงใหญ่ครับ น่าจะเป็นของแปดแปดครับแน่นอนแล้วนะครับ
เส้น
เส้น
ชัย
นี่ครับ หยกฟ้าครับได้ที่สี่ไป
ฟังผลการตัดสินครับ
ผลการแข่งขันเรือยาวประเภทหญิงใหญ่ ชิงถ้วยพระราชทาน
มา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 แรงขึ้นมาหน่อยมาแรงขึ้นมาจากลอดสะพานเห็นจากเห็นหัวพวกพวกน้ำแตกจากจ้าออกมาแล้
แตกจากจากมาแล้วครับนางหงฟ้าอยู่นะครับอยู่ทางน้ำเงินนะครับชุดสีฟ้าหงฟ้าก็ชุดสีฟ้าเดชสุวรรณหนึ่งสามเก้าชุดสีส้มส้มเหลืองเหลืองเอาตอนนี้ทางด้านเดชสุวรรณหนึ่งสามเก้านะครับอนุกาแดนไกลจากบ้านหนองตะไคร้เอาขี่ขึ้นมาตีขึ้นมาเอาน้องหนีหนีหนีเดชสุวรรณหนึ่งสามเก้าหงฟ้าตามมาติดตามมาตีเข้ามาตีเข้ามาอันดับสามเราต้องได้ได้ได้แน่นอนเอาเอาต้องหาเดชสุวรรณก่อนเดชสุวรรณจอมท้าจากหนองตะไคร้เอาเข้ามาอัดเข้ามาอัดเข้ามาจุดหมายคือเส้นชัยอีกนิดเดียวนะครับหกร้อยยี่สิบ
ว
หกร้อยยี่สิบเมตรไปถึงเส้นชัยแล้วก็ ไหล
ลวดไหล เข้า
เข้าเส้น
เส้นชัย
ชัย ฟังผลการตัดสินครับ
ผลการแข่งขันเรือประเภทเรือเยาวชน ชิงถ้วยเกียรติยศรอบชิงที่สามระหว่างทีมเรือเดชสุวรรณหนึ่งสามเก้ากับทีมเรือนางหงฟ้าผู้ชนะทีมเรือเดชสุวรรณหนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้าครับ บุญชัยบุญชัยบุญชัยลอดสะพานมาแล้ว
หลอดมาแล้วโพโบออกมาแล้วครับตัวนี้ยังดูไม่ได้ดูไม่ดีดูไม่ออกบอกไม่ได้ว่าใครเป็นใครใครเป็นใครใครนำเทพสุรินทองเทพสุรินทองลูดแดงเทพพิบูลชัยอยู่ในรุ่นน้ำเงินเอาแล้วครับตอนนี้เริ่มเงินน้ำเงินกับแดงนะครับเทพสุรินทองกำลังคู่ขี้กันปีขึ้นมาเทพผู้บูลชัยพี่บูลชัยนำขึ้นมาเอาหนีหนีหนีเทพสุรินทองปีเข้ามาปีเข้ามาปีเข้ามานะครับสิงห์เจ้าท่าเช่นเดียวกันเทพส น้องไม่เข้ามาเอาละครับกูกินสุดขึ้นมาเพชรกุลินทองเพชรพิบูลใจเอากลับมานี้
แซงได้หรือไม่แซงได้หรือไม่ เอากันเชียร์ได้หรือไม่เข้าเข้าเส้นชัย
ไผเป็นไผ ฟังผลการ แข่งขันครับ
ผลการแข่งขันเรือยาวประเภทชายเล็ก ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รอบชิงที่สามระหว่างทีมเรือเทพสุรินทองกับทีมเรือเทพพิบูลชัยผู้ชนะทีมเรือเทพพิบูลชัย
เทพพิบูลชัยนะครับ The winner นะครับทีมได้อันดับสามนะครับ
มาแข่งเรือ รอบนี้รอบชิงชนะเลิศในเที่ยวที่หนึ่งครับชิงชนะเลิศจะชิงกันอยู่สามรอบ ลอดสะพานมาแล้วเป็นยังไงครับอาจารย์อารมณ์หนุ่มอารมณ์ดี
เอาตอนนี้ทางทำเลพรัตนากรก็แหม นะครับมาห่างๆนะครับเจ้าแม่ตะเคียนทองว่ายังไงนะครับพายมาถึงเส้นชัยเอาเข้าเส้นชัยไปเข้าเส้นชัยก่อนนะครับก็ถือว่าชนะนะครับต้องรอดูกรรมการตัดสินก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรอัดเข้ามาจับเข้ามาเทพรัตนากรชุดสีเขียวๆนะครับมุ่งหน้าอย่างเดียวไม่สนอะไรนะครับเจ้าแม่ตะเคียนทองก็พายเรื่อยๆมานะครับเจ้าแม่เทพรัตนากรก็เข้าเส้นชัย
สาวสวยไม่รอช้าคว้าไมค์มาประกาศทันใด
ยกธงเนาะยกธงหยัง
ลงแล้วลงแล้ว
ผลการแข่งขันเรือยาวประเภทเรือเยาวชน ชิงถ้วยเกียรติยศเที่ยวแรก ระหว่างทีมเรือเทพรัตนากรกับทีมเรือเจ้าแม่ตะเคียนทองผู้ชนะทีมเรือเทพรัตนากร
เทพรัตนากรนะครับได้เที่ยวแรกไปนะครับ เออ เออถ่ายทอดจอครับตอนนี้ เอาละเฮ้ยเอาละวะ
เอาละเว้ยเอาละวาเฮโลสารพาเฮฮากันทั่วสนาม
แต่ว่าโพโวโพโวลอดมาแล้วครับ
โอ้ผมออกมาแล้วมองเห็นแล้วครับมองเห็นแล้วมันซ่ากว่าน้อยนึกเขาลอดสะพานเลยให้นี่ยังไม่รอด
ครับเจ้าแม่แก้วโพหลวงนำมาครับตอนนี้ห่างๆนะครับเทพรัตนากรตามมาเทพรัตนากรนะครับอย่ายุบอย่าหุบอย่าแผ่วเอาใจช่วยนะครับยังไม่ถึงเส้นชัยก็ยังถือว่าไม่สิ้นสุดเอาละครับเจ้าแม่แก้วโพหลวงอัดเข้ามาเต็มที่กองเชียร์ตอนนี้กำลังรออยู่ใจจะขาดแล้วกองเชียร์นะครับเหนื่อยกว่าผู้พายอีกเอาละครับอัดเข้ามาอัดเข้ามา
ไป แก้วภูหลวงไป ไปรัตนากรมาเทพรัตนากรจะไปแก้วภูหลวง เคาะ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 เสา
เรือเข้าเส้นชัย
ฟังผลการตัดสินครับ
ผลการแข่งขันเรือยาวประเภทหญิงใหญ่ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ก็ ในมุมของผมครับ คือ
รอบชิงชนะเลิศ
ที่เขาไม่พายเต็มที่เนี่ยคือ
ระหว่างทีมเรือเจ้าแม่แก้วภูหลวง
ลู่เรือมัน
กับทีมเรือเทพรัตนากรผู้ชนะทีมเรือเจ้าแม่แก้วภูหลวง
ค่อนข้างจะเสียเปรียบกันเยอะครับ ก็ต้องรอดู
เจ้าแม่แก้วบัวหลวงนะครับได้เที่ยวที่หนึ่ง
ลู่ที่ได้เปรียบอะครับ อย่างนั้นเลยดีกว่า
ขอเสียงหน่อย
ชนดูดูนะครับผู้ที่สูสีกันจริงๆมาแล้วโผล่หัวสะพานออกมาเทพรัตนากรเดือมนิดๆเจ้าเทียนทองตะเคียนทองตั้งหลักตั้งหลักมาแล้วจำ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 ตะเคียนทองรัตนากรตะเคียนทองรัตนากรตะเคียนทองรัตนากรรัตนากรเร่งเร่งเร่งตะเคียนทองอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีมาแล้วเร่งหน่อยตะเคียนทองตะเคียนทอง
โอ้โห
ร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายแล้วนายกนายกร้อยเมตรสุดท้ายแล้วสู้สู้สู้นายกสู้สู้นายกสู้สู้
เร่งขึ้นมาตะเคียนทอง มาแล้วมาแล้วเร่งเข้าไปเร่งเข้าไปรัตนากรตะเคียนทองรัตนากร
นายกสู้สู้ นายกสู้สู้
มาแล้วมาแล้วตะเคียนทองตะเคียนทอง
เอาเอาเอาห้าสิบเมตรสุดท้ายห้าสิบเมตรสุดท้ายนายก
แต่ก็ เข้าเส้นชัย
ไฟ
สุดยอด สุดยอดครับ
โอ้ย
ครับเอาเสียงปรบมือให้กับนายกนะครับโอ้โหบรรยายที่มันเหลือเกินนะครับขอนะครับผลการตัดสินจากสาวสวยครับ
ผลการแข่งขันเรือยาวประเภทเรือเยาวชน ชิงถ้วยเกียรติยศรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างทีมเรือเจ้าแม่ตะเคียนทองกับทีมเรือเทพรัตนากร ผู้ชนะทีมเรือเทพรัตนากร
เทพรัตนากรครับขอแสดงความยินดี
หลวงกำลังฮึกเหิมนะครับอย่าอย่าเต้นมากเดี๋ยวสุดลูกเดี๋ยวสุดลูกอย่าเต้นมากเอาละครับตอนนี้พัดมาพัดมาพัดมาสู้กันยังดูไม่ออกยังคู่กี้สูสีเอามาเห็นแล้วเห็นแล้วนะครับตอนนี้เจ้าแม่แก้วภูหลวงเจ้าแม่แก้วภูหลวงเทพรัตนกรอยู่ทางฝั่งลู่แดงเทพรัตนกรเจ้าแม่แก้วภูหลวงอ้าวสูสีสูสีเขียวเทพรัตนกรเจ้าแม่แก้วภูหลวงน้ำเงินน้ำเงินเอาหนีหนีรัตนกร
หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปร้อยเมตรสุดท้ายเทพรัตนกรจะไงเจ้าแม่แก้วภูหลวงเจ้าแม่แก้วภูหลวงหนีไปเทพรัตนกรอันแรงเข้ามาแรงเข้ามารัตนกรแรงเข้ามาเคาะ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 มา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 เจ้าแม่แก้วภูหลวงไปนะครับมามาเทพรัตนกรมาเจ้าแม่แก้วภูหลวงหนีได้หนีไปหนีได้หนีไปบินได้บินไปเทพรัตนกรเคาะ เคาะเคาะแล้วก็ปล่อยเรือลอยเข้าเส้น
เส้นชัย ฟังผลการตัดสินครับ
ผลการแข่งขันเรือยาวประเภทหญิงใหญ่ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รอบชิงชนะเลิศ ระหว่างทีมเรือ เทพรัตนากรกับทีมเรือเจ้าแม่แก้วภูหลวงผู้ชนะทีมเรือเจ้าแม่แก้วภูหลวง
เจ้าแม่แก้วภูหลวงครับแชมป์หญิงใหญ่ ครองถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในปีนี้ก็ได้แก่เรือเจ้าแม่
แก้วภูหลวง โอ้ยแต่คนเจ้าเก่งเนาะเจ้ากินเพียง สงสัยกินปลาข้าว
โอ้คอยบ่เชื่อดอกไทยคุณไทยกินปลาข้าวโอ้ใหญ่ๆน้ำน้ำหยดเบิดไปเลย
น้ำจะเบิดกันตีกันไป ง่ายหาวังอยู่
เอา เที่ยวสุดท้ายแล้วของวันนี้นะครับเอายังอีกครับยังต้องตัดสิน
รัตนากรเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนทองเทพรัตนากรใครจะเป็นหูเป็นจ่ามาแล้วหัวออกมาดูผู้ผู้ที่สูสีกันจริงเทพรัตนากรเทพรัตนากรเทพรัตนากรเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนทองดูดูเจ้าแม่ตะเคียนทองอย่ายอมอย่าลุกตะเคียนทองตะเคียนทองเทพรัตนากรเทพรัตนากรตะเคียนทองอย่ายอมเข้ามาอย่ายอมเข้ามาเทพรัตนากรตะเคียนทองอย่ายอม มาผู้ที่สูสีอย่ายอมอย่าลุกอย่าเหี่ยวอย่าแพ้เร็ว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 เทพรัตนากรตะเคียนทองเทพรัตนากรตะเคียนทองผู้ที่สูสีสูสีสูสี
รัตนากรตะเคียนทองตะเคียนทองรัตนากร แล้วก็
รัตนากร
เข้าเส้นชัย
น่าจะเรียบร้อยเลยครับ
ผลการแข่งขันเรือยาวประเภทชายเล็ก ด้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
โฟกัสตายแล้วกล้องผม
ทีมเรือเจ้าแม่ตะเคียนทองกับทีมเรือเทพรัตนากรผู้ชนะทีมเรือเทพรัตนากร
ครับผลการแข่งขัน